สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับตุ๊กตาคนอ่านไพ่นะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเป็นดวงชะตาของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ในช่วงของวันที่ 5 พฤษภาคม จนถึงวันที่ 11 พฤษภาคม 2568 เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ใบแรกนะคะเป็นในเรื่องของการงานค่ะ เดือนนี้สัปดาห์นี้นะคะ เป็นช่วงของการทำงานที่หนักและเหนื่อยนะคะ และต้องมีการเดินทางตลอดเวลานะคะ การเจรจาติดต่อสื่อสารที่ เยอะ เหนื่อย หนัก รวมถึงอาจจะต้องมีความรับผิดชอบในส่วนของบริวารที่กำลังเดินตามเรามาด้วยนะคะ ถ้าระดับเป็นระดับหัวหน้างานนะคะ หรือผู้บังคับบัญชา อาจจะต้องมีหน้าที่ความรับผิดชอบที่มากเกินกว่าตำแหน่ง หรือสิ่งที่ได้รับ เป็นประจำนะคะ ส่วนบริวารอาจจะต้องทำงานหนักและเหนื่อย หรือต้องทำภารกิจแทนเพื่อนร่วมงานนะคะ ที่ลาออกไปแล้วนะคะ หรือว่าทำงานไม่ได้เกิดประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นเพื่อนร่วมงานในช่วงเวลานี้อาจจะต้องเป็น the แบกนะคะ ของเพื่อนๆอีกด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้ผ่านช่วงจังหวะเวลานี้ไปได้นะคะ และ ถ้า กำลังมองหางานมีโอกาสที่จะได้งานนะคะ แต่เป็นงานที่เกี่ยวกับในเรื่องของการขนส่งโลจิสติกต่างๆนะคะ ยังไงก็ขอให้มีความสำเร็จนะคะ ในเรื่องการงานนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นเรื่องของการเงินนะคะ การเงินช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่นิ่งที่สุดเลยค่ะของ การกระตุ้นรายรับนะคะ ยังไม่ได้ส่งผลดีนะคะ แต่ถามว่าอดไหม บอกเลยว่าไม่อดแน่นอนค่ะ ยังไงก็จะมีเงินเข้ามา ถึงจะไม่ใช่เงินที่ปริมาณเยอะๆ หรือจำนวนเท่าที่เราต้องการ แต่ก็ไม่ได้ทำให้เรานั้นเกิดความขัดสนแต่อย่างใด ถ้าเกิดมีความคาดหวังว่าฉันต้องได้สัปดาห์นี้ในปริมาณเท่านี้ มันจะลดลงหรือต่ำกว่าความต้องการอย่างแน่นอน ยังไงก็ จะลำดับความสำคัญนะคะ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายดีๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นในเรื่องของความรักนะคะ ความรักในช่วงเวลานี้นะคะ อาจจะต้องห่างหายนะคะ หรือว่าไม่ค่อยได้พบปะเจอหรือพูดคุยกับคนรักหรือคู่ครองสักเท่าไหร่ ซึ่งนั่นอาจจะหมายความว่าต่างคนต่างทำงานนะคะ ถ้าเป็นสุภาพสตรีนะคะ สุภาพบุรุษหรือสามีของเราอาจจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัด ทำงานต่างถิ่นต่างที่ต่างแดนนะคะ หากเป็นสุภาพบุรุษนะคะ ภรรยาของเราอาจจะต้องเดินทางไปเพื่อที่จะประชุมสัมมนานะคะ ในต่างถิ่นต่างที่ด้วยได้เช่นกัน เพราะฉะนั้น ในความรักต้องอยู่กันด้วยความเข้าใจและให้โอกาสซึ่งกันและกันด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้ ผ่าน ช่วงเวลานี้ไปได้อย่างดีนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ต่อไปค่ะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพ <coughs> ระวังในเรื่องของโรคที่เกี่ยวกับคอ การไอนะคะไอเรื้อรังนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของการทานอาหารที่ ผิดนะคะคือ ทานอาหารแล้วทำให้มีการบาดเจ็บอักเสบนะคะที่ลำคอนะคะกรดไหลย้อนนะคะอันนี้ควรระวังนะคะพยายามดื่มน้ำเยอะๆนะคะเพราะว่า <coughs> เจ้าชะตาคนที่เกิดวันศุกร์ดื่มน้ำน้อยมากเลยนะคะยังไงก็ดื่มน้ำเยอะหน่อยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นในเรื่องของโชคลาภค่ะโชคลาภนี้อาจจะได้มาจากการทำงานนะคะอาจจะได้มาจากตัวเองนะคะสร้างเงินสร้างงานหรือว่า สร้างรายได้ให้กับตัวเองนะคะมากกว่าที่จะมีโชคลาภเข้ามานะคะ คือถ้าเป็นไพ่ใบนี้คือเหงื่อไม่แตกไม่ได้ตังค์อ่ะเอาเป็นว่าเพราะฉะนั้นโชคลาภตอนนี้งดเล่นไปก่อนนะคะแล้วก็ทำงานนะคะมุ่งเก็บเงินไปก่อนนะจ๊ะ ต่อไปนะคะเป็นข้อควรระวังค่ะข้อควรระวังในช่วงนี้นะคะระวังในเรื่องของความหงุดหงิดความกังวลใจความไม่สบายใจหรือถูกทำให้หงุดหงิดรำคาญใจนะคะและสิ่งหลายอย่างไม่ถูกใจเราแน่นอนค่ะแต่ท่านสามารถปล่อยวางนะคะหรือปรับให้เข้ากับความพอใจของเราได้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้อย่าไปให้ความคาดหวังหรือตั้งความหวังไว้สูงเกินไปนะคะเพราะอาจจะมีในเรื่องของความไม่ได้ดั่งใจเกิดขึ้นได้เช่นกันเนาะ ทีนี้ถ้าเกิดสรุปในภาพรวมนะคะของคนวันศุกร์ ก็ระวังในเรื่องของการเดินทางนะคะที่ต้องห่างหายจากคนรักหรือคู่ครองนะคะการติดต่อหรือการสื่อสารอาจจะไม่ ราบรื่นสักเท่าไหร่นะคะสัญญาณโทรศัพท์มือถือสัญญาณอินเทอร์เน็ตอาจจะเกิดการขัดข้องทำให้ขาดการสื่อสารไปได้เพราะฉะนั้นช่วงจังหวะเวลานี้นะคะยังไงก็อดทนรอนะคะอย่างใจเย็นๆนะคะ ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลค่ะทุกอย่างสามารถผ่านไปได้นะจ๊ะและท่านใดนะคะมีความชื่นชมและชื่นชอบในคลิปวิดีโอนี้นะคะติดตามได้นะคะที่ช่อง YouTube นะคะ Thefoii Memory ค่ะและ Facebook IG นะคะ TikTok ที่ช่อง Horomemory ค่ะตั้งการดูดวงส่วนตัวนะคะแอดไลน์มาได้นะคะที่ @ นะคะมีแอดนำหน้าด้วยนะคะ @horomemory ค่ะ HOROMEMORY ค่ะพบกันในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะสวัสดีค่ะ